โหวันนี้มีการบ้านต้องสองหน้าแน่ นั่นอยู่ตรงนี้ อาการบ้านนี่แน่ ป้ากวางหนูกลับมาจากโรงเรียนแล้ว
เมื่อวานนี้ไม่มีการบ้าน ป้ากวางว่าวันนี้ต้องมีแล้วใช่ไหม เฮ้ยไม่มีจริงด้วยนี่ก็ตั้งแต่วันก่อนเมื่อวานไม่มีวันนี้ครูก็ยังไม่เขียนมาอีกนัชชาทำไมครูไม่ให้การบ้านอ่ะ เฮ้ย เหยียบกระดาษอะไรเนี่ยโอ๊ยใครทิ้งขยะอะไรตรงนี้เนี่ยกระดาษอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มัน การบ้านนัชชานี่
อ๋ออย่างแรกต้องเปิดประตูบ้านค่ะถ้าไม่เปิดประตูบ้านก็เข้าบ้านไม่ได้ค่ะ
ไม่ใช่นัชชาแหมเกลียนจังเลยนะป้ากวางเคยสอนว่ากลับถึงบ้านอย่างแรกต้องรีบทำการบ้านก่อนเอาการบ้านออกมาเร็ว
ป้ากวางวันนี้ไม่มีการบ้านค่ะ
ไม่จริงอ่ะตลกแล้วหนูมีการบ้านทุกวันทุกๆวันจะต้องมีการบ้านวันนี้จะไม่มีได้ยังไง
ป้ากวางวันนี้คุณครูไม่ให้การบ้านคุณครูบอกว่าเด็กๆเรียนที่โรงเรียนแล้วเด็กๆเหนื่อย
อ๋อเหรอครูบอกว่าเด็กเหนื่อยแล้วไม่ต้องทำการบ้านนี้เหรอ
ใช่
อ๋อไม่เชื่อหรอกนัชชาถ้าเป็นโรงเรียนอินเตอร์แบบพี่พิมพ์อย่างเงี้ยค่อยน่าเชื่อหน่อยแต่โรงเรียนหนูเนี่ยครูเน้นเลยต้องมีการบ้านทุกวันแล้วที่ผ่านมาหนูก็มีทุกวันจะมาพูดแบบนี้ป้ากวางไม่เชื่อ
จริงๆป้ากวางคุณครูเขาเปลี่ยนใหม่แล้วคุณครูเขาบอกว่าเด็กๆอ่ะไม่ควรอยู่ในวัยเครียดควรอยู่ในวัยวิ่งเล่น
ไม่เชื่อ ไม่มีทางเลยเอามาดูไหนการบ้าน ไหนป้ากวางรู้นะว่าเวลามีการบ้านครูก็จะเขียนวันที่ไว้ไหนดูสิ ของวันก่อนเมื่อวานอ้าว เฮ้ย ของวันนี้ไม่มีจริงๆด้วยอ่ะ
ฮ่า
เดี๋ยวนะบางทีครูอาจจะให้หน้าอื่นหรือเปล่าทำไมไม่มีจริงๆด้วยอ่ะนัชชา
แล้วหนูไปก่อนเลยนะ
จะไปแล้วเหรอนัชชาเดี๋ยวมันแปลกๆนะนัชชา นี่เปลี่ยนนโยบายใหม่เหรอไม่ให้การบ้านทุกวัน อ๋อหรือว่าวันนี้เป็นวันกลางสัปดาห์ให้พักวันหนึ่งยังไงพรุ่งนี้ต้องมีนะ
เอ๊ะมานี่มา มา มาแล้ว เดี๋ยวพี่ทำอกไก่ให้กิน ขอบคุณค่ะ
A few moments later.
เจมินายเจมโอ้เจมเจมเจม เจมเจม เจมเจมเจม พี่พาหนูเล่นรถละ ขี้เกียจทำการบ้านจังเลย อ๋อคิดออกแล้วทำเหมือนเมื่อวานดีกว่าป้าเกิงเชื่อด้วย โหวันนี้มีการบ้านต้องสองหน้าแน่ ไม่อยู่ตรงนี้ อะไรกันบ้านนี่แน่ ป้ากวางหนูกลับมาจากโรงเรียนแล้ว สวัสดีค่ะป้ากวาง
สวัสดีค่ะนัชชามานี่มานี่ทางประกวางตรงนี้เลยมาแล้วนี่เมื่อวานนี้ไม่มีการบ้านป้ากวางว่าวันนี้ต้องมีแล้วใช่ไหม
วันนี้ก็ไม่มีการบ้านป้ากวาง
ไม่เชื่อ เมื่อวานไม่มีวันหนึ่งก็ว่าครูอาจจะให้พักแต่วันนี้ต้องมีละมันจะมาเว้นหลายวันได้ไงนี่ไงสมุดการบ้านก็เอากลับมานี่นาไหน ดูซิ เฮ้ยไม่มีจริงด้วยนี่ก็ตั้งแต่วันก่อนเมื่อวานไม่มีวันนี้ครูก็ยังไม่เขียนมาอีกนัชชาทำไมครูไม่ให้การบ้านอ่ะ
ฮ่าป้ากวงคุณครูเขาบอกแล้ว
ว่าอะไร
ว่าต่อไปเนี้ยคุณครูจะไม่ให้การบ้านอีกต่อไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ครูเขากลัวเด็กเหนื่อย
เฮ้ย หรือว่าโรงเรียนจะเปลี่ยนนโยบายใหม่ ตอนเข้าไปครูยังบอกเลยว่าต้องดูให้เด็กทำการบ้านทุกวันแล้วทำไมตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะซึ่งมันก็ไม่มีจริงๆอะค่ะ
ป้ากวางงั้นหนูไปวิ่งเล่นแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัชชา
เย้สำเร็จแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องทำการบ้านแล้วเย้ เย้ต่อไปนี้เราไม่ต้องทำการบ้านแล้ว สะใจเลย
ปวดหัวไปหากาแฟกินดีกว่า นัชชาวิ่งเล่นดีๆนะระวังตกน้ำล่ะป้ากวางไปตลาดแป๊บนึง กาแฟดีกว่า เฮ้ย เหยียบกระดาษอะไรเนี่ยโอ๊ยใครทิ้งขยะอะไรตรงนี้เนี่ยกระดาษอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน การบ้านนัชชานี่โอ้ นี่พัดตอกประตักถอฐานมีวันที่ด้วย ตัวแสบจริงเลย วิ่งเล่นหนักเลยนัชชา มานี่เดี๋ยวนี้
ไปไหนป้ากวาง
มานี่เลย
ไปไหนป้ากวาง
นัชชา ไปทำการบ้าน
ก็บอกแล้วไงคะป้ากวางว่าไม่มีการบ้านค่ะ
ยังจะปากแข็งอีกมานี่เลย
ป้ากวางไปหนูไป
ไม่ปล่อยมานี่มานี่มานี่มาทิปดาวตรงนี้ ทำการบ้าน
ก็บอกว่าไม่มีการบ้านไงคะป้ากวาง
แล้วนี่อะไร
อาจุ้ยป้ากวางไปมาจากไหนอ่ะหนูฉีกขยำทิ้งแล้วนี่
สารภาพหมดทุกอย่างเลยนะฉีกขยำโยนทิ้งเหรอทำไมเป็นเด็กแบบนี้นี่แล้วจะทิ้งก็ไม่ทิ้งให้ลงถังขยะไงเนี่ยเห็นไหมทิ้งลงพื้นก็เลยเจอเลยเนี่ยหลักฐานจะจะเลย
ขอโทษป้ากวางวันหลังหนูจะฉีกแล้วทิ้งลงถังขยะนะ
เฮ้ยไม่ใช่ฉีกแล้วไปลงถังขยะนี่นัชชารู้ไหมว่าที่หนูฉีกการบ้านขยำทิ้งเนี่ยเท่ากับว่าหนูอะเป็นเด็กโกหกขี้โกงเข้าใจไหมเนี่ยถ้าหนูโตขึ้นไปหนูก็จะไปทำอะไรโกงโกงโกหกแบบเนี้ยแล้วพอโตขึ้นสิ่งที่โกหกที่โกงมันใหญ่ขึ้นดีไม่ดีอ่ะจะถูกตำรวจจับเข้าคุกนะกลัวหรือเปล่า
กลัว
อย่าฝึกนิสัยอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเข้าใจไหมอย่างนี้เนี่ยครูก็ต้องรู้ว่าหนูไม่มีการบ้านส่งป้าเชื่อว่าเดี๋ยวครูจะต้องบอกแม่มาว่าเนี่ยทำไมนัชชาไม่ส่งการบ้านหลายวันหนูก็จะต้องโดนครูทำโทษแล้วเนี่ยป้ากวางรู้ความจริงแล้วหนูก็จะต้องโดนลงโทษนะคะ
ป้ากวางจะลงนู่นอะไรหนูอ่ะ
ก็จะให้การบ้านหนู2 เท่าเข้าใจไหมนี่ฉีกไปกี่วันน่ะก็ต้องเขียนมากเท่านั้นน่ะ2 เท่าเลยรู้ไหม ฮืออะไรเราก็ทำตัวเองก็ต้องรับผลกรรมที่ตัวเองทำเข้าใจไหมอ๋อแล้วก็จะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งด้วยให้เก็บขี้ของหมาฉี่หมาขี้แมวฉี่แมวด้วยเข้าใจไหม
ไม่เอา
ไม่ได้เพราะว่าหนูทำผิดเข้าใจไหมคะ
ไม่น่าฉีกการบ้านเลยเรา
ก็ใช่อะสิไม่น่าฉีกเลยเนี่ยต้องได้รับผลกรรมที่ทำใครทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลกรรมไม่ดีไม่มีใครหลุดพ้นเข้าใจไหม